ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
ยังไงจะทำยังไงดี
แสงแห่งเทพสมุทร
เออ
อ่ะได้แล้วหนึ่งอัน
เอ้า
อ๋อไม่ใช่ อุ้ย
มันออกมา มันไม่ยอมเข้าอ่ะ ต้องใช้อีกแล้วสินะ ฟื้นฟูเหรอ โอ้
ยักษ์ ไม่ใช่สักที
ยังไม่ยักเลยโดนตีก่อน
เอ้า เอ้าไม่ยักษ์อ่ะ
ลมไร้รูป
นี
แต่ใบมีราก
่
หากไร้ลม ใบไม้ที่ร่วงหล่นไม่อาจล่องลอย หากไร้ใบลมก็จะสูญเสียที่พึ่ง ลมเหนือหวีดหวิวฟ้าดินมืดมน หนึ่งใบใจกลางแดงหนึ่งซอกเผยฟ้า
มา
ตัว กลับมาแล้ว
เขาใช้แล้ววะ ระเบิดวงแหวนวะ
ลัง คอนยักษ์ เฮ้ย
สิ่งที่เรียกว่าค้อนยักษ์ เป็นการรวมวงแหวนวิญญาณในร่างกายเป็นหนึ่งเดียวใส่ทั้งหมดเข้าไปในค้อนห้าวเทียนแปรเปลี่ยนเป็นพลังที่บริสุทธิ์วงแหวนวิญญาณจากค้อนยักษ์ เปรียบเหมือนใบไม้ร่วงหล่นในลมสลาตัน
ลมเหนือ หวีดวิว ฟ้าดินมืดมน หนึ่งใบใจกลางแดง หนึ่งซอกเผยฟ้า ห้าวเทียนนามก้อง แปดเวิงเลือดลั่น
เชได้
ยักษาบรรพการ สิขอนหมื่นขวัญ
อื
เฮ้ย
ม มา
เฮ้ย
ปรับวงแหวนให้ค้อนข้าซะดีๆอืม
ได้ยัง
ได้แล้ว โอ้ดูดซับก็ยังทำลายของ
สำเร็จแล้วดูดซับสามวงแหวนเก้าหมื่นปีได้พร้อมกัน
อ้าว เก้าหมื่นปี
แต่เพราะ ฝืนดูดซับวงแหวนวิญญาณทั้งสามจึงถูกวงแหวนโต้กลับ พลังวิญญาณในกายเสียหายแต่จะปรับลมปราณในตอนนี้ก็ไม่เหมาะ
เฮ้ย ทูตสวรรค์มาเหรอ
เออ
ออกมาเถอะ
เอา มาเลยตอนนี้
ทักษะที่ห้า ดาบศักดิ์สิทธิ์
เอามาเลยตอนเขากำลังอ่อนแออยู่อะ
เออ ป้องกันว่ะตีศูนย์ว่ะ เออ
ดาบศักดิ์สิทธิ์ คราศึกหลายปีก่อนที่ราชวังเทียนโต ข้าเคยเห็นกระบวนท่านี้ วันนั้นดาบศักดิ์สิทธิ์ทักษะที่ห้าของนางฤทธิเดชไร้เทียมทานด้วยพลังหนุนจากเขตแดนแต่วันนี้ ไม่มีพลังหนุนจากเขตแดน อานุภาพของดาบศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้กลับแกร่งกับวันนั้น
โอ้โห
โอ้
เกิน
อ๋อด่านสุดท้ายของเขาคือด่างซานก็เลยมาหาด่างซานนี่หรอ
ไม่เจอหลายปี
ด่านในใจเขาอะ
ฝีมือเชียนร่อนสุย ล้ำเลิศเกินคาดเดา
เขียนเล่นสิ
ไม่เจอกันตั้งนาน ถังซาน
เชียนเรื่องสี่
ป้าด เขาจะใส่กันเลยเหรอถังซานยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะไม่ให้เก็บอันนั้นอยู่เลย
เออ แต่เขาก็ยังไม่ไปนี่เขาก็ยังอยู่ในระดับเดียวกับถังซานอยู่ไม่ใช่หรอ
อืม
เขาก็ยังอยู่ในระดับ ขั้นที่เก้าปะ
แต่ถังซานเหมือนกับจะเป็นอะไรสักอย่างที่มันรวมปานเป็นอะไรเมื่อกี้นะ
ลมปานมีปัญหาเพราะว่า
อืมติดขัดอะไรไม่รู้อืม
ดูดซับ วิญญาณเยอะไปหน่อย
เราก็เล่นทำอะไรที่เขาไม่เคยทำกันไงมันก็เลย
<laughs>
ท้องอืดเป็นธรรมดาแหละ
นั่นสิ ไม่เจอกันตั้งนาน
กินเยอะ
<chuckles> อืม
ดูเหมือนเจ้าเปลี่ยนไปมากจริงๆ
เจ้าก็เช่นกันนี่ ดูซับวงแหวนได้พร้อมกันสามวงใช้ความเก่งกาจไร้พ่ายสยบผู้อื่น
อืมรู้นี่
เกรงว่าแม้แต่บรรดาผู้ที่แข็งแกร่งระดับเทพก็คงไม่เคยทำเหมือนเจ้าทำเมื่อครู่ทำให้ข้าต้องยอมเอ่ยปากชมน่านับถือจริงๆ
รู้ได้ยังไงว่าข้าอยู่ที่นี่
คิดว่าไปมาไร้ร่องรอยสินะ แต่แท้จริงแล้วข้าลอบติดตามเจ้ามาตั้งแต่แรก
คิดไม่ถึงว่านายจะลอบติดตามข้า โดยที่ข้าไม่รู้ตัวเป็นไปได้สองอย่างอย่างแรกคือทักษะกระดูกวิญญาณเห็นว่าสำนักวิญญาณยุทธมีกระดูกวิญญาณหกชิ้นตกทอดนับพันปีตอนนางปลอมเป็นเสวียชิงเหอได้ใช้ไปแล้วหนึ่งชิ้นทักษะนี้ต้องเป็นหนึ่งในทักษะของกระดูกวิญญาณที่เหลือแน่ ส่วนอย่างที่สองก็คือ นางเป็นเหมือนกับข้าที่ย่างก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งเทพแล้วไม่ว่าจะเป็นข้อไหนสำหรับข้าในตอนนี้ล้วนอันตรายทั้งสิ้น
อืม
เขาบอกตามตรงศึกหลายปีก่อนที่ราชวังเทียนโตข้าพ่ายแพ้เจ้า วันนี้ณสถานที่แห่งนี้ข้าจะสู้อย่างยุติธรรม
ข้าเพิ่งดูดซับวงแหวนเจ้าก็เห็น และเห็นด้วยว่าข้าถูกวงแหวนโต้กลับพลังเสียหาย
อืม
เออไหนบอกว่ายุติธรรม
ข้าเชียนเรื่นเสวียจะเอาชนะเจ้าอย่างสง่าผ่าเผยไม่ฉวยโอกาสตอนเจ้าเสียเปรียบ มาเดิมพันกันถังซานข้าจะใช้กระบี่ศักดิ์สิทธิ์แห่งเทพสวรรค์เล่มนี้สู้กับตรีศูนย์เทพสมุทรในมือเจ้าคิดว่ายังไง
สู้ด้วยอาวุธงั้นเหรอ เช่นนั้นก็เป็นผลดีต่อข้าสิ ทั้งที่เชียนรุ่นเสวียได้เปรียบกว่าจะเสนอการเดิมพันเช่นนี้เพื่ออยากให้ยุติธรรม หรือมีนัยยะอื่นกันแน่
วางใจเถอะ หากข้าคิดจะฆ่าเจ้า เหตุใดต้องรอป่านนี้
ก็จริง นางไม่ได้ลงมือขณะที่ข้าดูดซับวงแหวนถือได้ว่าจริงใจเห็นทีวันนี้ข้ากับนางคงต้องสู้กันจริงๆแล้ว ได้ตกลงตามนั้นวันนี้ เจ้ากับข้าจะสู้กันด้วยอาวุธในมือเท่านั้น
ตกลงตามนั้น ผู้ใดอาวุธหลุดจากมือก่อน
แล้วเขามีสองอันนะนะ
คือแพ้
หรือว่าเงื่อนไขของการผ่านด่านก็คือต้องใช้อาวุธก็เลยไม่ไม่ใช้อย่างอื่น
เสี้ยวพลังจิตของเทพสมุทรที่เหลืออยู่บนตรีศูนย์กลับตอบสนองต่ออาวุธของเชียนเรนเสวียรุนแรงเช่นนี้เพราะเหตุใดกัน
อะไรอะ
เทพทูตสวรรค์เจตจำนงของท่านคือ เริ่มเลยเถอะ เฮ้ย
อืม ต้องอย่างนี้
ตรีศูนย์เทพสมุทรเมื่ออยู่ในมือผู้อื่นจะหนักถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น ชั่งอานุภาพรุนแรงกระบี่ในมือของเชียร์เรนเสวียกลับต้านรับมันได้ หรือว่ากระบี่นี่ก็เป็นอาวุธเทพ ดูเหมือนข้าจะเดาถูก
ใช่
เชียนเรนเสวียก้าวสู่เส้นทางแห่งเทพแล้วสินะ
อืมตาเหลืองแล้ว
เทพทูตสวรรค์ บนกระบี่ศักดิ์สิทธิ์มีความทรงจำของเทพทูตสวรรค์ก่อนกลายเป็นเทพฝังอยู่
อืม เอาเขาเป็นเพื่อนกันอีกแล้วเหรอ
เหรอ
อืมช่วยกันปราบเห็นปะน่ะ
อ๋อตีศูนย์
คนผู้นั้น คือเทพสมุทรงั้นเหรอ
ใช่ เป็นแฟนกันเหรอ ผู้หญิงกับผู้ชายไง
อืม
อีกแล้วเหรอความรักอีกแล้วเหรอ
เจ้ากับข้าเป็นราชธินานามพรหมยุทธ์ที่แกร่งที่สุดแห่งยุคแต่ก็ยังกำจัดความทุกข์เข็ญทุกอย่างบนโลกไม่ได้
เออ
พลังของวิญญาจารย์ยังคงอ่อนแอมากเกินไป
เจ้ายังใฝ่ฝันถึงความสูงส่งเหมือนเดิม ย่อมรู้ว่า ใต้หล้ากว้างใหญ่เช่นนี้ คนผู้เดียวจะควบคุมทุกอย่างได้อย่างไร
เออ
อืมคนนี้ไม่ทะเยอทะยานอีกคนหนึ่ง
ขอแค่ทำสุดความสามารถ
เออทำสู่ความสามารถ
หยดน้ำก็รวมเป็นกระแสน้ำเชี่ยวได้
อืม
โอ้ยชอบว่ะ
ขอแค่มีพลังที่ยิ่งใหญ่พอสรรพสิ่งทั้งหมดย่อมควบคุมได้แน่นอน
โอ้วิสัยทัศน์คนละแบบ
อืม
เจ้าเคยคิด
เลย
ใช่คนละทางเลยอ่ะ
บ้างไหม วิญญาจารย์ฝึกฝนถึงจุดสูงสุดเป็นเช่นไรหากเอาชนะขีดจำกัดของมนุษย์ได้ ไม่แน่ว่าอาจกลายเป็นเทพอมตะที่ทำได้ทุกอย่าง
เป็นเทพเหรอ ยังไงก็เป็นแค่ตำนาน แต่ความมุ่งมั่นจะปีนป่ายขึ้นไปนั่นดีแน่ หากเป็นเทพแล้วจะทำให้โลกเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ข้าก็ยินดีจะลอง
ข้าไม่แพ้ให้เจ้าแน่ ข้าจะพิสูจน์ให้เห็น ว่าเทพที่มีความสามารถเปลี่ยนแปลงโลก คือข้า
อ้าว อยู่ดีก็ตีกัน
งงเนาะนี่ก็เป็นเพื่อนกันสิ
เออ ช่วยกันฆ่าไอ้สัตว์ประหลาด